ช่องเบี้ยว
โอ้ยมันหักหมดแล้วมั้ง
ครับ
แต่นานแล้วก็โยนไปโยนมา ของดีไม่เหลือหรอกอะไรหรอก
นี่นะครับ DKH
M Star 1688
Number one
โอ้
ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เบอร์หนึ่งนะจ๊ะเบอร์หนึ่ง
ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้มือนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
นี่สวยมาก สวยมากสวยมาก
นี่โอ้โห ใหม่มาก
มันหลุดนะจ๊ะเปิดให้ใหม่เมื่อกี้มันหลุดจ้ะ ออกใหม่เลย
เน็ตหลุดเราเลยเอาลูกใหม่ซะ
หลุดมันกาก
โอ้โห นี่ สีนี้บาดใจ
โอ้โหผ้าเด้ง ดูคอนะจ๊ะปักเริ่ม
นี่นะครับ สวยมาก
ดูดอกดูดวงที่เยอะแยะเลย
เอ้าได้ยิ้มบังนะครับ บางมาก
M Star 1688
ผ้าเด้งจ้า
อ่ะเดรสสาวอวบค่ะเมื่อกี้โชว์ป้ายลูกค้าแล้วเนาะ
ยีนบางจ้าหน้าสั้นหลังยาว
โชว์ป้ายให้แล้วครับ
หน้าสั้นหลังยาวสวยมาก เป็นผ้ายีนบางเหรอคะยายตา
ใช่ยีนบาง โอ้โหดูนี่
อ่ะเดรสสาวอวบ เมื่อกี้ลายสะพรึงมากนี่กรัมมาหยี่
นี่
นิดนึงนะคะ ขึ้นบนนิดนึง
โอเคจ้า
กระสอบนี้ออกยาวเยอะจัง นี่อะไรคะจำสูตร
นี่ กออกนะครับกออก
ก็อด
เชิ้ตสกอตจ้า
เดรสสกอตแม่
โอ้ย
เชิ้ตสกอต ปาร์ต
ไปแล้วป่ะกาแฟสักแก้วไหม
แก้วมาเลย5 แก้วแก้วเดียวมันน้อยไป
อุ้ย
อ้าว
อ้าว
อ่ะ มาชมพู
ไป
KH sale ให้เหมือนกันค่ะ 3,900 บาท เอามาเซลให้หมดเลย
ไป
โอ้โห 3,900 บาท
3,900 บาทเหมือนกันมา
3,900ได้ไง 3,500 เหรอ
3,900 พอ
3,900พอ
สวยมาก ขายไปเถอะ 3,900
เออก็ได้ก็ 3,500
สวยมาก ไป
พูดผิดเปล่า
พูดผิด
ปกติเท่าไหร่ครับ
ปกติ 4,300ค่ะ
โอเค
อ๋อ
ปกติราคา 4,300 อ่ะ
4,300 เหลือ 3,900 นะครับโอ้โห
3,900 พอ
ไป
นี่
นี่เดท
ไปไป
เดี๋ยว
ออกงานมา
ไป
ออกงานนะครับ
ค่ะ เดรสสาวอวบนะคะ
งบงานหลาย
เดรสสาวอวบตัวนี้
อุ๊ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ
โอ้ชีฟองสวยมาก
ฟองทั้งตัว ฟองดอกทั้งตัวสวยมาก
นี่โอ้โห
ปัดไป
ผ้าเด้งผ้าเด้ง
ขายง่ายขายเร็วไป 3,900 บาทพอ
M Star 1688
โอ้อะไรเนี่ย
นี่ครับโอ้โหนี่มันลูกผู้ดีชัดๆเลย
ชีฟองค่ะชีฟอง
อันนี้ปูโต๊ะค่ะ
เปิด
โอ้โห เป็นโบฮีนะคะเมื่อกี้นี้
โบฮีโบฮีอันนี้ปักโอ้โห
โอ้นี้เดทปักนะคะ
ปัก
เป็น cotton ปักเป็นเดรสเชิ้ตแขนกุด
สวยมาก หน้าสั้นหลังยาว
เอาเดสายเดียวก็มีครับผม
หน้าสั้นหลังยาว เรยอนค่ะนี่ผ้าซิลนะ
นี่
อันนี้ชายเสื้อเป็นผ้าซิล
นี่พอลลี่นะฮะ
เสื้อสาวอวบจัดไป พี่กัญญาพัฒน์ตัวนี้เป็นป้าย KH ระบุงานเบอร์1ค่ะ หนูเอามาเซลให้
ชีฟองจ้า
นี่ชีฟองอีกแว KH ระบุงานเบอร์1ค่ะ ป้ายตีงานเบอร์1มาค่ะอ่ะมา
นี่ ดิ้งดึงดิ้งดึง
โพลี่ค่ะ
ชีฟองสีดำ
ใหญ่ยาว ชีฟองดำพี่ยาบอกให้ไลฟ์เสื้อให้หน่อย
เสื้ออะไรจ๊ะ
จัดไปเดี๋ยวไลฟ์ให้
โอ้โหสวยมากนี่
ไลฟ์ปุ๊บมาปั๊บเลย้นะ
ลูกไม เสียดายเมื่อกี้มันหลุดอ่ะ เปิดให้ใหม่เลย
ชีฟองจ้า
ลูกเมื่อกี้หลุดอ่ะ
เด้งดึงดัง
โอ้ผ้าเด้งดึงด่างสะดุ้งดึงดึง ใส่แล้วก็สะดุ้งเฮือก
ไปแล้วปึ้งปักปึกปัก
นี่เฮ้ยกระสอบนี้ออกยาวเยอะนะคะยาวเยอะหนูขายไม่แพงนะ
ไปชีฟอง ยาวใหญ่โอ้โห ลูกไม้ปักสลุ
3,900 บาท ปกติขายอยู่ 4,300 นะคะ อันนี้สีดำฉรุค่ะ สวยดี
โอ้โหนี่
ตัวนี้ลายแบบว่าลายข้างกระสอบรักสะพรึงมาก 3,900 บาทค่ะพี่จินตนา เอามาเซลนะคะ
โอ
งานกระส้อบตัวนี้ระบุงานเกรด
ใหม่มาก
A เบอร์1มา ระบุงานเบอร์1มาลูกรีวิวส่งฟรีถั่วต้มค่ะพี่ ปกติลูกรีวิวหนูส่งฟรีอยู่แล้ว
ชีฟองโอสวย
ดูเลย กระสอบนี้ลายแบบ ลายแบบสะพรึงมาเลยนะ
โอ้โหนี่
งามทั้งนั้นเลยเนี่ยตัวเนี้ย
งามปล้ำเหลือ
ออกยาวเยอะมากลูกค้าใครที่ชอบเล่นงานยาวเยอะนะคะ พี่หนูว่าเอาตัวนี้ไปเลิศเลย
นี่ตัวนี้สวยเลยนี่
อะไรคะ จำสูตรเสืออะตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วมาจำสูตรเสือค่ะ
เออใหม่มาก
ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว กระสอบตีงานเบอร์ 1นะคะ
แล้วใหม่ด้วย
พี่ไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้
เบอร์หนึ่งเพียง 3,900 เท่านั้นถูกมาก
เบอร์ 1 3,900 นี่หนูลดลูกละ400เลยนะ จริง
โอ้โหตัวนี้
ช่วยแบบสุดๆ เพราะว่ารู้เลยว่ายุคนี้แบบว่า
นี่โคตรสวยอ่ะตัวเนี้ย
ต้องช่วยสีขาว
เลี่ยนหรูดูแพงครับ
ไฮโซมาก นี่ออกแขกมาเลยค่ะ
เลี่ยนหรูดูแพง
สีส้มสวยมาก
เอา
สีสันดีแล้วออกยาวเยอะนะคะ
เอ๊
ลูกค้าท่านไหนชอบแบบแนวแนวออกยาวเยอะนะลูกค้า
เอ๊โอ้โหสวยสวย
สั้นไม่ค่อยมีเนอะ
โอ้
นี่อะไรคะทั้งยาวทั้งใหญ่แบบมิดตัวยายตาไปเลยอะ
ทำไมสวยมาก นี
ตัวนี้ใส่แล้วไฮโซมากลูกค้าผ้าอะไรวะ
่ ใส่แล้วไฮโซไฮโซผ้า
ผ้าแบบเขาเรียกผ้าอะไรผ้าชีฟองเหรอผ้าอย่างเงี้ยลูกค้าผ้าดีมากเลยใส่แล้วลื่นมือ
แบบลื่นๆนะผ้าอะไรไม่รู้ ผ้าดีมากเลย
ตัวเดียวก็ถุงอ่ะ เอา
ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วโอ้ยชอบอ่ะชอบตัวนี้ไฮโซ
เอา
อย่าลืมนะใครที่ซื้อของในโกดังบางแวกขอให้ขายดีขายดีทุกคนนะครับ
นี่เดทเป็นเดทแบบกากเพชรค่ะตัวนี้ เดทกากเพชรเนี่ยโอ้โห
สวยมากใหม่ด้วย
ใหญ่และยาว ใหญ่และยาว
ใหญ่และยาวใครชอบยาวใหญ่มาทางนี้มาทางนี้
มีกี่ตัวปกติ พี่ก้อยเดี๋ยวนับให้โดยคร่าวๆ120หนูจะประมาณนี้ให้นะคะ เดทเนี่ยปกติเราจะกะประมาณ120โอ้อันนี้เป็นผ้าเรยอนสวยมากเป็นสีเขาเรียกสีอะไรวะ
สีคล้ายโอสวย
สีอิฐ สีอิฐเนาะส้มอิฐใช่ปะ น่ารักมันมีปักที่นี่แล้วก็ออกแบบแบ๊วๆอ่ะ
นี่นี่ค่ะ ระบายแขน
เป็นระบาย
นี่
รอการระบาย
สี
ระบาย
ไม่ใช่ F
ดำ
ระบายออก
รีวิวเอาไปโลด
เลี่ยนหรูดูแพงครับสีดำตัวเนี้ย
ตัวนี้สะดุ้งค่ะ F รีวิว
เอาไปเลยจ้า
พี่กัญญาพัฒน์เอาไปเลยค่ะตัวเมื่อกี้หลุดหนูเสียแอบเสียดายอยู่นะหนูขายถูกด้วย แอบเสียดายอยู่กองอยู่ตรงนู่น
อ้าว
มันหลุดไปเลยไม่อยากรีวิวต่อเดี๋ยวไม่ปฏิปต่อ
จะเอาก็ได้นะไม่เป็นไร
เขาจะเอาเขาไม่ได้เห็นทุกตัวเลย หนูหลุดไปอ่ะเสียดาย
โอ้ยมันสวยอยู่แล้ว มันสวยอยู่แล้ว
3,500ลูกค้าไม่ต้องเสียดายเลยชั่วโมงนี้
เอ อ
ลูกรีวิวส่งฟรีเอ้ยนี่ชีฟองลายจุด polka dot น่ารักมาก ลูกค้านี่ข้างหลัง
สวยมากครับ
ข้างหลัง
ข้างหลังนะครับ
น่ารักเป็นชีฟองนี่ข้างหลังค่ะ เป็นชีฟองสีเขียวตัวนี้เก๋นะ ออกแฟชั่นด้วย
1688
ออกแฟชั่นมา polka dot มาอีกแล้ว นี่ชีฟองว่างมาค่ะ
นี่ โอเค
นี่น่ารัก
ลูกไม้สีดำสะพายร่องนะจ๊ะ
ลูกไม้ ลูกไม้ไหลเฉียงนะคะ ลูกไม้ทั้งตัวสีดำคมเข้มวางมือสีดำนี้เลย
นี่ตัวนี้เลยใครใส่ก็ดูสวยครับผม
ตัวนี้สวยอันนี้ ใหญ่และยาวนะคะ ลูกค้าตัวนี้ออกยาวเยอะมากลูกค้าท่านไหนชอบยาวเยอะๆนะหนูว่าเล่นตัวนี้ได้
ใหญ่และยาวยาวและใหญ่
ใหญ่และยาว
นี่โอ้โห
เสื้อผ้าเลยใช่ใหญ่และยาวมาทางนี้จ้ะมาบ้าง
ใหญ่แล้วยาวใหญ่ใหญ่ยาวยาวมาโหลดมาโหลด
เร็วๆใหญ่ใหญ่ยาวๆไปเล็ก
เมื่อกี้ออกงานไปด้วยใช่ปะ
ชอบหัวเราะอย่านะเดี๋ยวขี้ฟันนะ
นี่
เล็กชอบเลือกยาวๆใหญ่ๆอ่ะ
โอ้โห
มา
สภาพก็ดี
เออ
เสื้อก็ใหม่เห็นลดราคาให้อีก
ลดสิคะชั่วโมงนี้เราต้องช่วยกันโควิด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 เอ้ยน่ารักว่ะ
โอ้ดูดิ โอ้ยน่ารักมากเลย
เฮ้ย
ใหม่จิ๊บเลย
นี่ของผมสวยกว่าเวียวว้าเชียร์ วิ่งว่าวิ่งว่าเชียร์
เซ็กซี่งานเซ็กซี่นี่ถอยสุดเลยนะเนี่ย พี่อาร์มเห็นชัดไหมกล้องสองค่ะ
เห็นชัดครับ
เอ้ยสวยอะเลยอนเหรอไม่ใช่เว้ยสะดุ้ง
ใช่ มีกระเป๋าด้วยฮะ
สะดุ้งค่ะตัวนี้ เป็นคอควายสวยมากชีฟองมาค่ะชีฟองมาอีกแล้ว
โหชีฟอง
พึบพับพึบพับใหญ่ยาว
นี่โอ้โห
นี่ก็ชีฟองเหมือนกันมีซับในให้นะคะเป็นกระดุมหน้า
สวยทุกตัวใหม่ทุกตัวครับผม
ใครรับงานกระสอบมีอีกนะคะพี่งานกระสอบหนูมีอีกนะ
กระสอบใหม่ก็มีนะ
กระสอบใหม่ก็มีโอนวันนี้ส่งฟรีเหมือนกัน
Forever
3,900 บาทค่ะพี่ Forever 21 มี
ไฟเบอร์มีแบรนด์มี แบรนด์อยู่แล้วนะจ๊ะแต่ให้ดูสภาพไปก่อนนะ
แบรนด์นะคะ ชีฟองเยอะแล้วก็ติดยาวเยอะนะคะพี่ออกยาวเยอะเลย
นี่ตัวนี้สวยมากโอ้โหดู
อันนี้เราไม่งัดแบรนด์นะให้ดูสภาพก่อนนะ
แล้วก็ลายดีมาก
โอ้ผ้าใหม่มาก
นี่
สวยมากเลยอ่ะเนี่ย
โอ้โหดีอ่ะ
ฟอง
3,900 บาทโอนวันนี้ส่งฟรีค่ะโอนวันนี้ส่งฟรีตัวนี้งานกระสอบระบุงานเบอร์หนึ่งตัวนี้โพลีระบุงานเบอร์หนึ่งนี่โพลีทั้งใหญ่ทั้งยาวโอ้โหสวยวะ
โอ้ ชีฟอง นี่สวยมากตัวที่มือ
สวยมาก
ชีฟอง
นี่ลายทางสวยมาก
สวยมากชีฟอง ลายทางสวย
โอ้โห
ใส่ทำงานโอ้ยนี่ชีฟองสวยมากพี่ค่ะพี่กัญญาภาสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะพี่
สวยมากเลย เออ
นี่ก็ชีฟองอีกแล้วเนี่ย
นี่ชีฟอง
ฟองนี่ก็ฟองเอาสองฟองสามฟองอะมา
ทำราคาได้เลยนะ โอ๊
อันนี้ก็ฟองนี่ก็ฟอง ไอ้ฟุกมันจัดทรงไม่เป็นลูกไม้สีกรมท่า
โอ้โหลูกไม้ โอ้โห
ใหญ่ยาวมิดใหญ่ตาไป
เอ้า นี่โอ้โห
ได้
โอ้เอามาโอ้ยสวยไว้นี่สะดุ้งค่ะ
ผ้าดีจริงเลยลูกค้าผ้าดีจริง ปักเลือดไอ้ฟุกคุ้มคุ้มคุ้มนี่ปักเลือดจ้าปักเลือด
สะดุ้งเฮือกนี่อะไรคะ ปากเลือดอีกแล้ว
เออ
อ๋อนี่ครับ
ปากเลือดนี่อันนี้นะเขาเรียกว่าอะไรวะไอที่เป็นคีโอพัตตา นี่สะดุ้งตรงกลางมีเพชรด้วยนะคะ
ชุบผ้าโอ้โหนี่ดู
โอ้โห
สะดุ้ง
เพชรเมื่อคืนนี้หายไปมาอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไหนขอดูซิอุ้ยเพชรแม่เจ้าอุ
เพช้รหายไปเมื่อคืนมาอยู่ตรงนี้นี่เองโดนปล้น
ยระยับระยับ อ่ะสวยมากค่ะลูกค้าตัวนี้สวยจริง
ปล้นเอาไปใส่เสื้อนี่เอง
พี่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับพี่ซื้อไป 3,900เอาแพ้ไปขายก็ได้แล้วอะ
สมกับที่เขาบอกเลยว่าเบอร์หนึ่งอันนี้เหมือนเป็นคราบนะบอล
เออ
สมกับที่เขาบอกว่าเป็นงานเบอร์หนึ่งจริงๆ
ซื้อ 3,900เอาแพ้ไปขายได้กำไรอย่างเยอะคิดด
3,900 บาท
ู
พี่ลูกรีวิวส่งฟรีนี่สะดุ้งใหม่ราคาสวยมาก
โอ้โหนี่สวยมาก
สวยชีฟอง
โอ้สวยมากชีฟองก็สวยมากอ่ะทำไมมีแต่สวยๆอ่ะฟองอีกแล้วชีฟองอีกแล้วขอดูป้ายหน่อยได้ไหมคะ
หมดแล้วจ้า
ขอดูป้ายหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมรอแป๊บหนึ่งครับ
ไม่ใช่ค่ะพี่ตา
อ่ะ
อันนั้นลูกนั้นที่มันหลุดไปอ่ะ KH นะคะตีระบุ
โอ้
นี่นะครับ
งานกระสอบเบอร์หนึ่งนะใครรับอีกแจ้งน้องนะคะขอบคุณมากค่ะ
เพชร นี่เรายับเยินมาให้ดู